สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่สวนแตงของน้องเบียร์กับน้องโอครับ พี่น้องที่พี่น้องเห็นที่อยู่ด้านหลังของบ่าวยุทธนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่สี่ของน้องเบียร์ที่เฮ็ดแตงแล้วประสบผลสำเร็จ แปลงแรกมีรายได้แสนหาพี่น้อง ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่สี่แล้ว เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งพี่น้องที่สามารถสร้างรายได้ระยะสั้น และก็ทำผลผลิต และก็ทำรายได้ให้กับเจ้าของสวนเจ้าของแปลงได้ดีมากๆครับผมการดูแลการปลูกนะครับ เป็นจังไดในช่วงฤดูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปพบพ่อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับถามประโยชน์มาเลยครับมาสวนบุญยืนสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ โอ้วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเลย วันนี้วัน
อ๋อ
แปลงแตงที่อยู่ด้านหลังนี้ อันนี้เป็นแปลงที่เท่าไหร่ครับเสียเบียร์
แปลงที่เท่าไหร่หลังจากที่ทำใช่ไหมครับ
ครับผม
แปลงที่สี่ครับ
แปลงที่สี่นะครับผม
ครับ
ที่อยู่ด้านหลังของเรานี้ครบรอบกี่วัน
อ่า อันนี้ได้สามสิบเอ็ดวันครับ
สามสิบเอ็ดวัน
ครับ
ก็แสดงว่าพร้อมที่จะเก็บผลผลิตให้คุณแม่
ครับ ใช่ให้แม่มาช่วย
คุณแม่เป็นผู้มา
มาตัดให้
ปฐมฤกษ์
ใช่ครับ
เอามาช่วยตัดนะครับผมอ่าคุณแม่ความรู้สึกอยากถามความรู้สึกหน่อย
ครับ
ก็ดีใจค่ะที่แตงสวย
ดีใจที่แตงสวย
ครับ
ค่ะ
เคยเห็นสวยสวยงามแบบนี้มาก่อนไหมแม่
ยังไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลย แปลงแรกใช่ไหมแม่
ค่ะ
อ่า
โอ้โห
ติดบ้านแม่เลยตอนนี้
เออน้องเบียร์เล่าหน่อยว่าทำไมถึงต้องต่อเนื่องถึงแปลงที่สี่
ก็เราทำมาแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเรา มันมันชอบครับพี่ยุทธ
ครับ
ทำแล้วทำแล้วก็มีรายได้ด้วยครับ
ทำก็มีรายได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ปกติแล้วก็คือทำมันอยู่แล้วทำสับปะรดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เป็นรายรายสัปดาห์
ครับ รายสัปดาห์รายวันได้
รายวัน รายเดือนด้วย
ครับ
อ๋อ อยู่ที่อยู่ด้านหลังของเรานี่ทั้งหมด
แปลงนี้จะ
พื้นที่เท่าไหร่
อ่าประมาณสองงานกว่าๆครับ
กี่ร่องครับ
ใช้ยี่สิบสองร่องครับ
ยี่สิบสองร่อง
ครับ
ความยาวเท่าไหร่ครับน้องเบียร์
ความยาวประมาณสี่สิบเมตรครับพี่ยุทธ
สี่สิบเมตร
ใช่ครับประมาณประมาณสี่สิบเมตร
นี่พี่น้องอยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้ก็พี่น้องก็มาหลายท่านเลยนะ
ครับ
ที่จะมาช่วยตัดแตงเป็นปฐมฤกษ์
ครับ ครับ
วันนี้ให้คุณแม่
ครับ
เอาละเดี๋ยวจะเราจะตามไปดูนะครับว่าลูกแรก
ครับ
ของแปลงที่สี่ในวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ ครับ
นะครับ จะสวยงามขนาดไหน
ครับ
ตามไปดูกันเลยครับไป
ครับ
ตามไปเลยลุยเลย
อ่า
แม่ตัดก่อนคนแรกประเดิมให้เสียเบียร์หรือน้องเบียร์เรา
ครับ นี่แกงสวยลุงนี่
อ่า
ประเดิม
ไหนแม่
เฮงดก
นี่ครับ
อ้าวตัดแล้วเหรอ
มาก ไอ้
นี่ตัดแล้ว
โอ้ตัดแล้ว
ตัดแล้วค่ะ
ไหนครับแม่แม่
ตัดแล้วนี่นี่นี่โอ้ลูกสวยเลย
สวย
ครับ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เอาเอาเอาลูกแรกคือ
อ่าแม่ปล่อยเลย
ตังโอ้ยกว่าช้ำกว่า
โอ้แม่ไม่กล้าปล่อย <laughs>
นี่
ช้ำ
ครับ
ถ้าลูกแม่แม่ช้าๆนะเดี๋ยวลูกจะดูนี่
ครับ
อ่า
พี่น้อง
อ่า
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่โอ้นี่
นี่ก็ ให้เป็นเอาเลิกเอาชัยให้กับ
นอนด้วยกันเลย
ครับ
ค่ะ
เสี่ยเบียร์หรือน้องเบียร์น้องโอนะครับเพื่อน วันนี้ก็เป็นวันครูเป็นวัน
ตัดเลย
ดีด้วยนะครับก็จะมาตัดเป็นมงคลให้
อืม
อ่าน้องเบียร์อืมมาเลยปล่อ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 ย
อ่ะแม่ปล่อยแม่ปล่อยลงเลย พี่หนึ่ง
โอ้ตัง
อ๋อ
แล้ว
<laughs>
เอาอีกลูกนึง
นี่พี่น้องกำลังตัดแตง
สามตังเลย
ครับ
เอาปล่อยปล่อยปล่อย
นี่ครับ
นี่เอา
ครับ
สามลูก
สามลูกนะครับ
ครับ อืม ได้ไง
ตอนนี้คุณแม่ มาเก็บแตงช่วย
นะ
ครับ
ในครั้งแรกนะครับ
ได้ครับช่วยกันเลยทั้งหมดเลยวันนี้ก็รวมทีมงาน
ครับ ครับ
ทั้งเหมายุทธพาชวดนะฮะเกษตรรักมักม่วนนะครับแล้วก็ครอบครัวน้องโอน้องเบียร์ครับมาช่วยกันตัดครับก็ถือว่าเป็น โอ้ เรื่องงามยามดีครับ
โอ้สวยงามอันนี้อันนี้คือไซส์ได้ได้ผลใช่ไหมน้องเบียร์
ครับอันนี้จะออกกลางแล้วครับพี่ยุทธ
ออกกลางแล้วเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามีดแรกบางทีเรา ก็
ได้ก็คือหกแถวแรก
เหรอ
ครับ ครับ
อ๋อนี่ไซส์กลางแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
แถวไปก็อีกสองสามไหนครับดูดู
เรา มันเป็นมีดแรกเลยครับพี่ยุทธเราจะเราตัดก่อนมันก็จะน้อยเกิน
ครับ
โอ
อืม้
ยอันนี้มีดแรกแล้วเนี่ยตายแล้วเป็น
มีดสองมีดสามก็จะเสมอ
โอ้พี่น้องมาเยอะเลยครับ
ครับ
สามสิบเอ็ดวัน
ครับ
บรรยากาศ ชื่นเลยครับ
น้องเบียร์นี่เวลาเราปลูกเนี่ยเราปลูกพร้อมกันเลยไหม
เราไม่ไม่พร้อมนะครับพี่ยุทธเราจะปลูก
นั่งพื้น
ไอ้ช่วงนี้ผมจะปลูกก่อนหกร่อง
ครับ
หกร่องแล้วก็เว้นอีกสองวันแล้วก็จะปลูกไปห้า
ลูกก็สวย
ก็จะไล่ประมาณนี้ครับทีละห้าหกร่องแต่ก็ห่างกันไม่เยอะครับพี่ยุทธเพื่อ
การแบบนี้
ครับ
ในการมัดยอด
นี้
ครับเดี๋ยวมันจะมัด
อืม
เท่าไหร่นะ
ไม่ทัน
ครับ
เราก็
เพราะว่าวันวันหนึ่งยอดยอดทั้งยอดทั้งแขนงมันจะออกมาครับถ้าเกิดเราทำขนาดนี้เราจะทำทัน
ครับ
ครับ
อ๋อทำไมเราไม่ปลูกพร้อมกันทีเดียวเลย
ปลูกพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับ
ไม่ทันคือ
มัดยอดมัดแขนงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ แต่ตอนเก็บลูกก็ถ้าเราปลูกไล่ๆอย่างเงี้ยก็จะเก็บพร้อมกันนะครับ
ครับ
ห่างอีกประมาณสี่ห้าวันก็จะได้เก็บพร้อมพร้อมกันหมดเลย
อันนี้คือแปลงที่สี่
แปลงที่สี่แล้วครับ
ทำไมเราต้องทำต่อเนื่องขนาดนั้นน่ะ
ก็ทำแล้วมันก็ได้ผลผลิตที่ดีครับขายแล้วก็มีรายได้ครับพี่ยุทธ
ครับ
ครับรายได้ก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าเราต้องทำให้ให้ดีครับต้องดูแลแบบจริงจังเลย
รายได้ถึงขนาดไหนน้องเบียร์ถึงต้องได้ทำต่อถึงแปลงที่สี่
ก็ แต่ละแปลงก็ก็ถ้าเกิดเราทำสวยๆดีๆก็ได้หลักแสนเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เออน่าสนใจเนาะ
ได้ ได้หลักแสนเลยครับมันก็คุ้มกับที่เราทุ่มเทที่เราเหนื่อยครับแต่ว่าเราต้องมีเวลาจริงๆครับต้อง
อ๋อ
ต้องอยู่เหมือนเลี้ยงลูกน้อยลูก อ่อนเลยครับครับ
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันให้ฝั่งนู้นเขาเก็บแตงนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นี่ก็
โอ้นี่คือลูกลูกโตเลยเนาะ
ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยน้องเบียร์เวลาเราเก็บเก็บแตงเนี่ยแปลงที่เราปลูกเนี่ย
ครับ
ต้องอายุประมาณเท่าไหร่เราจึงเก็บได้
ก็อยู่ประมาณเดือนนี่แหละครับ
ประมาณเดือนหนึ่งก็คือสามสิบ สามสิบเอ็ดวันนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
น้องเบียร์เก็บด้วยเลยนี่นี่นี่บายุทธมองเห็นแล้วนี่นี่พี่น้อง้
แต่ อู นี้โตเลยถ้าถ้าพวกนี้เราจะต้องเก็บตั้งแต่ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวัน
ลูกใหญ่ลูกงามด้วย ครับ
แต่มันก็ส่วนน้อยเนาะผมก็คุยกับพี่หนึ่งเขาแล้วว่า เดี๋ยวเราอาจอาจจะต้องมีเจอแตงกลางบ้างในมีดแรก
ครับ
ถ้าเราจะเก็บเป็นแตงสวยเลยมันก็จะได้ไม่ได้น้อยเงี้ยมันก็จะเดี๋ยวจะขายยากครับ
อ๋อ
มีดแรกเราอาจจะต้องปล่อยบ้าง
ก็มีหลากหลายไซส์เลยเนาะพี่ยุทธเนาะ
ครับ
อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวยนะครับ
ครับ
ก็มี แตงกลางบ้างนิดหน่อย
ครับส่วนน้อย
อืม
อืม ก็เสียงฮือฮากัน
ครับ
อย่างแปลงนี้น้องเบียร์
ครับ
สิ่งที่เรามองเห็นก็คือมันสวยงามมากเลย
ครับ
เราเจอ ปัญหาอะไรไหม
อ่าแปลงนี้เจอปัญหาช่วงแรกๆจะเจอพวกแมลงแมลงหวี่ขาว
แมลงอ๋อแมงหวี่ขาว
ครับ ครับ
เออพี่น้องเจอเยอะเหมือนกันนะแมงหวี่ขาวเนี่ย
ครับ เจอแมลงหวี่ขาว
อันนี้เราป้องกันยังไง
ก็เราต้องสังเกตตั้งแต่แรกๆเลยครับต้องต้องรีบต้องพอตอนเย็นต้องรีบฉีดยาฉีดคุมไว้ครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าโตมามีดอกมีเลี้ยงก็จะฉีดไม่ได้แล้วเดี๋ยวดอกร่วง
อืม
ครับแล้วเราต้องเก็บต้องเก็บผลผลิตไว้ไว้กินไว้รับประทานเนี่ยมันก็จะเจอยาฆ่าแมลงก็ไม่ดี
ครับ ครับ
ครับ ต้องตั้งแต่แตงช่วงช่วงเล็กๆอะครับประมาณสิบกว่าวันเนี่ยต้องรีบคุมให้อยู่เลยตั้งแต่แรกถ้าเจอนะ
แมง ครับแมงหวี่ขาวนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหม
อืมมันก็มีมันแมงหวี่ขาวเขาจะเป็นพาหะอ่าเป็นแมลงพวกแมลงปากดูดครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีต้นที่มีไวรัส
ครับ
เขาก็จะนำพาไวรัสไปอีกต้นครับ
อ๋อเหรอ
จะจะจะแพร่กระจายเร็วครับแมงหวี่ขาวอันตรายครับ
อันตรายใช่ไหม
ใช่ครับอันตรายเลยครับ
แต่น้องเบียร์ควบคุมได้ทันพี่ยุทธ
ครับ
อ่าจุดแรกๆที่เราสังเกตเจอแมงหวี่ขาวเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นในลักษณะของต้นจะเป็นยังไง
อ่าอ่าในในในต้นแตงเนี่ยเราเราจะไม่เห็นนะมันไม่มีอาการเลยครับพี่ยุทธแต่เราเห็นตัวครับเพราะว่ามันแตงเราไม่มีไวรัส
ไม่มีอาการเลยเหรอ ครับ
ถ้าแต่ถ้าเกิดสมมติมันมีไวรัสมีสักต้นหนึ่งเนี่ยครับถ้ามีแมงแมลงหวี่ขาวไปเดี๋ยวมันจะมันจะพากันแพร่กระจาย ไปหลายๆต้นครับ
อืม
พวกเต่าแตงแมลงหวี่ขาวอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แมลงหวี่ขาวก็จะกำจัดยากอยู่เหมือนกัน
ถ้าเราเจอ
ครับ
เราควรที่จะฉีดเฉพาะตรงนั้นหรือว่าฉีดทั้งหมดเลย
ฉีดทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดแปลงเลย
ทั้งทั้งแปลงเลยครับใช่ครับต้องฉีดคุมทั้งแปลงเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ครับ
ครับต้องต้องคุมให้อยู่ด้วย
อืม แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองสามสี่น้องเบียร์ว่าแปลงนี้แปลงที่สี่
ครับ
ความสมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างภาพโดยรวม
ผม ผมว่าแปลงนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ถ้าถ้าจริงๆแล้วน่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับเราเราทำทันด้วยแหละครับ ในการเก็บยอดมัดยอดแขนงเนี่ยครับมันทันแล้วก็ก็ทำให้แตงมันมันมันโตเร็วครับถ้าถ้าเราไม่พวกนี้ถ้าเราไม่มัดไม่ดึงยอดขึ้นเลยมันก็จะนอนกองอยู่แตงเราอาจจะอยู่แค่นี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะไปงอไปม้วนอยู่อันนี้เราดึงตรงมาตั้งแต่แรกเลย
ครับ อ๋อ ครับ
นี่ก็ ถ้าต้นสูงๆนี่ก็ประมาณนี้แล้วนะครับพี่ยุทธนะ
ครับ
แล้วแล้วร่องของผมแปลงนี้จะเตี้ยเลยครับเพราะผมปลูกในฤดูแล้งจะไม่ได้ทำร่องสูง แต่ถ้าเทียบกับแปลงแรกในหน้าฝนนะร่องจะสูงกว่านี้เราก็จะยืนในที่ต่ำกว่านี้อาจจะเกือบท่วมหัวแล้วตอนเนี้ย ในในช่วงสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ
ครับถ้าเทียบแปลงแรกนะถ้าวัดต้น
ครับ
ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ
เรื่องสี่แปลงเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ น้องเบียร์ทำแตงมาเนี่ย
ครับ
หัวใจหลักของการปลูกแตงเพื่อประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
คืออะไรอ่ะ
ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาเลยครับตลอดแบบทุกวันนะครับพี่ยุทธ
ครับ
ถ้าเราถ้าเราไปถ้าเราไปทิ้งเราไม่ดูแลเงี้ยบางทีแมลงมาละเราเราไม่รู้ก็ก็พากันแพร่กระจายเชื้อเต็มเลย ถ้าเราเจอเราต้องรีบคุมเลยครับในช่วงแรกๆที่เราปลูกช่วง
อ๋อ
ช่วงตั้งแต่เก้าวันสิบวันไปแล้วครับที่มีใบจริงนะครับ
ครับ
ครับ
การดูแลเนี่ยการเข้าสวนของน้องเบียร์เนี่ย
ครับ
เข้าทุกวันไหม
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันเลยเหรอ
จริงๆผมจะอยู่ตรงนี้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบช่วงช่วงกลางวันนะครับยันมืดเลยครับอยู่อยู่ทุกวันเลยนอกจากจะไปธุระข้างนอกก็ไม่นะไม่นานก็กลับมาเพราะเราเราเตรียมเวลาเราเคลียร์งานเราไว้หมดแล้วว่าเราเราจะทำแตง
ครับ อืม ครับ
ผมผมก็หยุดปลูกไปประมาณสามเดือนเพราะตอนนี้มีงานเยอะ เราก็ไม่กล้าปลูกเลยเพราะว่าเดี๋ยวปลูกทิ้งๆขว้างๆแล้วก็เหมือนเรามันจะไม่ได้ผลผลิตนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับแล้วแล้วก็แปลงนี้จะช่วงแรกจะเจอตั๊กแตน
เจอตั๊กแตน
ตั๊กแตนเยอะมากเลยครับเพราะว่า ตั๊กแตนนี่จะมากินยอดกินใบใบเลี้ยงครับ
ครับ
กินขาดหมดเกลี้ยงเลยกินเหมือนตายไปเลยต้นนั้นนะ
ครับ
ครับ ก็ต้องคุมให้อยู่
และช่วงนี้นี่เป็นช่วงฤดูร้อนด้วยน้องเบียร์
ครับ
ปัญหาที่เราเจอ มีปัญหาอะไรบ้าง
ฤดูร้อนก็ จะช่วงแรกๆที่ผมเจอก็คือน้ำครับ
น้ำ
ให้ให้ให้น้ำไม่พอช่วงเช้าก็โทรคุยกับพี่หนึ่งเอ้ยพี่หนึ่งใบมันทำไมใบมันเหี่ยวมันสลดลง
อ๋อ
คราวนี้เราก็เลยแก้วิธีปัญหาก็คือเราก็เลยให้น้ำเพิ่มเลยตอนนั้นมันก็ยังประมาณสิบ
ครับ
บ่ายโมง
เอ่อช่วงช่วงกลางวันนะนะ
อ่าเที่ยง
ครับ
ครับ
บ่าย
แต่น้ำที่เราให้มันไม่ร้อนนะน้ำน้ำอุณหภูมิปกติน้ำเย็นก็เลยให้ไปเลยประมาณสิบนาทีใบมันก็หงายขึ้นมาเลยครับ
อื
ครับช่วงนั้นผมก็ผมให้ให้น้ำมันก็ไม่ได้น้อยหรอกครับแต่คราวนี้แตงเรามันโตแล้วลูกมันออกเยอะ
ม
มันก็จะกินน้ำเยอะกว่าเดิมแล้วคราวนี้เราเราให้น้ำให้น้ำเท่าเดิม
ครับ ครับ
ก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำปริมาณน้ำไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ถือว่าช่วงนี้เนี่ยแตงของเราถือว่าสมบูรณ์ไหมน้องเบียร์
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์เนาะ
ครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย จากที่เราพาพี่น้องเดินชมเนี่ย
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อความสมบูรณ์นี่ผม ให้เก้าสิบเลยนะครับ
เก้าสิบ
ครับ
อีกสิบหนึ่งคือ
ก็จะมีพวก เจอพวกมีไวรัสมีอะไรบ้าง
อ๋อ มีไวรัสด้วย
ครับ
เอามีไวรัสด้วยเหรอ
ครับ
เอาไหน มี มี มีไหม
ใช่อย่างเช่นต้นนี้ครับต้องต้องรีบทำลายเลยครับ
อ๋อนี่
ครับ
มันแตกต่างจากต้นที่สมบูรณ์ยังไงน้องเบียร์
ก็อย่าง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 ต้นที่สมบูรณ์ใบเขาก็จะกลางจะหงายแล้วก็เป็นสีสีออกเขียวแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบด่างๆใบจะห่อเลยครับ
ครับ อ๋อนี่เหรอ เออ มันด่างเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ครับ
ใช่
ต่างกันเลยครับ
แล้วมันมันเพิ่งเป็นครับ
อ๋อ
ครับ
เหรอ
มันเป็นไม่กี่วันนี้เองนะเราสังเกตจากใบล่าง
ครับ
เอาเขาไม่ได้เป็นตั้งแต่เริ่มต้นเหรอ
อ่า
ครับ
เหรอ
มาแล้วเพิ่งเพิ่งมาเป็นอาจจะติดจากติดจากแมลงนี่แหละครับ
ครับ
ครับ เป็นพาหะ
น้องเบียร์เราลองไล่ให้ดูดีว่าจากยอดลงไปสู่โคนพี่น้องจะได้เห็นด้วยว่าต้นที่เป็นไวรัสเนี่ยถ้าเกิดเอาไว้จะเป็นยังไงแล้วก็
ครับ ครับ
ถ้าไม่เอาไว้จะเป็นยังไงเราลองไล่ให้ดูดิ
ครับ นี่ครับ
นี่นี่ปลายนะพี่น้องนะตามไปดูด้วยกัน
ใช่ครับ ครับ ลงมานี่เลย
อ๋อใบนี้ก็จะเริ่มด่างๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะพี่หนึ่งตามมา
ลงมาถึงนี้ก็
ไหนไหนต้นไหน
นี่ เนี่ยต้นต้นเดียวกันนะครับเนี่ย
ต้นเดียวกันเลย
แต่นี่เขาไม่เป็น
เอ
เขาเขามาติดตอนหลัง
อ
ก็คือจะเป็นตั้งแต่นี้
ใช่
เลยใบใบนี้ขึ้นไป
ใช่ครับ
อ๋อต้นนี้ใบนี้ยังไม่เป็นเลย
อ่าลองนับ
ใช่ครับเลย
แขนงขึ้นมาครับ
ครับ ก็
มันจะนับวันได้
หนึ่งสองสาม น่าจะประมาณสามวัน
นับ
ครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับถึงยอดเลย ประมาณสิบวัน
ครับ
สิบวันต้นนี้เป็น
ได้รับ
ครับ
ได้รับเชื้อ
เชื้อประมาณสิบวัน
ครับ
อ๋อ อย่างนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร
อ่า อันนี้เขาไม่ได้มาไม่ได้มาจากเมล็ดพันธุ์ครับ เพราะว่ามันมาจากติดมาจากพวกแมลงนี่แหละครับ
ครับ
อาจจะมีต้นอื่นในละแวกนี้ครับ มีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไล่ดูแล้วก็ถอน ถ้าเจอต้องถอนทิ้งทำลายเลยครับ
แสดงว่าไวรัสเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่หรือว่าออกลูกผลผลิตแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ นี่ดูความแตกต่างนะพี่น้องดูดูอยู่จานหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่นี่พี่น้องอันนี้ใบสมบูรณ์สีแตกต่างนะ
ครับ
สีจะ
ตอนตอนลูกที่ถ้ามันโตมาเก็บก็จะไม่ปกติเหมือนกัน
ด่างๆ
ลูกก็จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
ทีนี้ ถ้าเราเอาไว้ในแปลงล่ะ
ก็มีโอกาสแพร่กระจายทั้งแปลงเลยครับ
เอาเหรอ
ครับ ถ้าเกิดเจอพวกแมลงพวกอะไร ถ้าแมลงกัดต้นนี้แล้วก็ไปอีกต้นหนึ่งก็จะติดเลย
ในการแพร่เชื้อก็คือแมลงมากินต้นนี้
ใช่ครับ
แล้วไปกัดต้นอื่น
ใช่ครับ แต่ถ้าเรามันอยู่ด้วยกันเงี้ยมันก็ไม่ติดหรอกครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าไม่มีแมลงมาพาไป
เออใช่ใช่ นี่พี่น้องอยู่ต้นใกล้ๆกันนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเจอพาหะที่พานำไปก็จะทำให้แพร่กระจาย
ใช่ครับ ถ้าอย่างอย่างแปลงเนี่ยเราคุมแมลงไม่อยู่อ่ะ
ดู
มันก็ป่านนี้มันจะกระจายมันจะกระจายเร็วมากเลยครับ
นี่ดูยอดพี่น้อง ทีนี้เราจะทำยังไงกับแปลงนี้
เดี๋ยวต้อง
ต้นนี้
ต้องต้องถอนครับ ต้องตัด
ต้องตัด
ครับ
เอาน้องเบียร์จัดการเลย
เฮ้ยเราไม่เสียดายลูกเหรอเราไม่เสียดายเหรอ
เสียดายไม่ได้ครับอยู่ๆส่วนน้อยมันจะกลายเป็นส่วนมากก็ทั้งแปลงเลย
แต่นี้พี่น้องดูดูลูกบ่าวยุทธให้ดูบ่าวลูกก็ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมนะ
ครับ ใช่ครับ
นี่น่ะ
แต่แต่เราก็รอ
ใช่ไหมจานหนึ่ง
ใช่ครับ
เราก็รอรอไม่
เนี่ย แต่
ลูกก็เยอะ
ได้
ลูกสมบูรณ์เหมือนเดิมนะลูกเยอะด้วย
ครับ เราจะเห็นผลตอนที่ลูกเขาโตครับเนี่ย
ครับ
เอาเหรอ
ครับ
ลูกโตเขาจะเป็นยังไง
ก็สีเขาจะด่างๆเหมือนใบนี้เลย นะครับลูกผิวจะไม่เรียไม่เรียบแล้วก็สีก็ไม่เรียบเหมือนกัน
ที่ ต้นต้นนี้เนาะพี่หนึ่งเนาะ
ทีนี้ในการ
ครับ
ทีนี้ในการตัดเนี่ยน้องเบียร์เราจะตัดยังไงตัด
เนี่ยครับพี่ยุทธ
หรือว่าถอนทั้งข้างทั้งคนเลย
ครับส่วนส่วนมากผมจะตัดนะครับ
ตัดเลยเหรอ
ครับ พี่หนึ่งเขาแนะนำให้ตัดดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถอนมาราก รากมันจะไปกระทบกันเยอะ เพราะเขาก็ไม่ได้ติดต่อทางต้นนะครับพี่ยุทธมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกแมลงอะครับ
อ๋อ ครับ
แมลงมันจะมากินใบแล้วก็ไปต้นอื่น ถ้าอันนี้เราตัดแล้วก็ไม่เป็นไรแล้ว
อืม ครับ
แต่แต่เราต้องเอาออกด้วย
ตัดแล้วต้องออกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ครับมันก็จะเหี่ยว
อ่า มันก็จะเหี่ยวใช่ไหมอ่ะ
ครับเหี่ยวเอง
อ่า
แมลงก็จะไม่มากินละ
ครับ
เดี๋ยว
ต้องเอาออกนะพี่เนาะ
อ่าออกได้ก็ออกแต่ถ้ามันพันกันเราก็ไม่ต้องออกก็ได้
ครับ
ครับ
แต่แมลงของเรามันน้อยในแปลงเนี้ยแต่ถ้าแมลงเยอะก็ควรที่จะเอาออกเลย
อ่า ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีเกษตรกล้วยๆนะครับ นี่ครับ
ครับผมจะให้ท่านชมดูดูมัน
พี่น้อง อาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆก็คอยมาให้ ข้อมูล
ครับ
นะครับที่เป็นประโยชน์ในการปลูกแตงนี่สำหรับพี่น้องนี่นี่ให้พี่น้องดู
ครับ นี่หงายดู
เสียดายเนาะพี่ยศเนาะ
<laughs>
เพราะว่ามันก็ออกลูกทุกข้อตานะ
อ่า ใช่ครับ
ครับ
นี่แต่ถ้าเกิดทิ้งเอาไว้มันก็อย่างว่าแหละมันก็ต้อง
แต่แต่ยอดจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ถ้าเป็นถ้าเป็นไวรัสแล้ว
อืมครับ ทีนี้เราก็ต้องรื้อให้หมดเลย
ครับเดี๋ยวค่อยๆรื้อ
อ๋อ
อันนี้ยังพอรื้อได้อยู่
ก็ถ้าถ้ามันพันกันอย่างอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลูกมันดกแล้วเราไม่ต้องรื้อครับเพราะตัดปุ๊บเดี๋ยววันนี้มันเขาก็จะเหี่ยวทรุด
ครับ ครับ
เอาเหรอ
ลงไปเองนะครับแล้วก็
อืม ครับ
แมลงก็จะไม่มากินต้นที่เหี่ยวอยู่แล้วนะครับมันก็
อืมอ๋อมันคงไม่ได้กินอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
อ่าครับมันไม่ได้กิน
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดไปดึงออกมามันเกิดไปทำให้ลูก ลูกเล็กๆของเขาหล่นไปด้วย
ใช่ครับของของต้นอื่นนะครับ
อ๋อครับ นี่พี่น้อง
ก็
นี่ครับไม่ไม่
เจออันนี้ไวรัส
อันนี้ยังยังไม่มีแมลงปกติถ้าแมลงหวี่ขาวชอบอยู่ใต้ใบไงครับ
ครับ
จะมีไข่เงาขาว
อืม
กัดต้นไหนไม่ว่าอย่ามากัดต้นที่เป็นไวรัส
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่ากัดแล้วก็แพร่กระจายทันที
ครับ
ครับผม
ครับ
อ๋อ
งั้นเราก็ต้องควบคุม
ครับ
ตัดไว้ตั้งแต่ต้นลมเนาะ
ครับ
ครับ
นี่พี่น้อง ความสวยงามของแตงเสียเบียร์นะครับ นี่ ทีนี้ถือว่า แปลงที่สี่ถือว่าสำเร็จ
ครับ
นะสิ่งที่สำเร็จเนี่ยน้องเบียร์มองว่าเกิดจาก เกิดจากอะไรครับ
สิ่งที่สำเร็จผมว่าจริงๆเกี่ยวกับความตั้งใจของเราด้วยครับ
ความตั้งใจ
ใช่ครับความตั้งใจนี้แน่นอนเลยครับถ้าเกิดไม่ตั้งใจไม่ดูแล ทำแตงกวาเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยครับที่ที่จะสำเร็จนะ
ครับ
ครับเพราะว่าเราต้องเราต้องดูแลตลอดเลยครับ
ครับ
ถ้าปลูกทิ้งๆขว้างๆนี่ผมโอกาสสำเร็จน่าจะยากมากครับ
อ๋อ
เพราะต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลย
ครับ
ครับทั้งปุ๋ยทั้งน้ำพ่นฮอร์โมน
ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยน้ำพ่นฮอร์โมนนี่ต้องทุกวันพ่นฮอร์โมนก็พ่นวันเว้นวัน
ครับ
ให้ปุ๋ยให้น้ำนี่ก็ต้องทุกวันเลยตั้งแต่หลังที่สิบหก แต่ให้น้ำต้องให้ทุกวันอยู่แล้วตั้งแต่ปลูกเช้าเย็นเช้าเย็นตั้งแต่ปลูกเนี่ยต้องให้ตลอด
อืม ครับ
ครับต้องมีเวลาอยู่กับเขาทุกวัน
ครับ แล้วมีการเอาความรู้หรือว่าประสบการณ์จากแปลงที่หนึ่งถึงสามมาปรับใช้กับแปลงที่สี่ยังไง
เอามาแทบจะทุกอย่างครับที่เราเจอปัญหาครับ อย่างอย่างที่เราเจอปัญหาแปลงที่สาม แปลงที่สามนะเราเจอไวรัสอะครับ
ครับ
เจอเยอะมากเลยเราเราคุมแมลงไม่อยู่ ครับ เรา
นั่นคือปลูก
ปลูก
ปลูกใกล้กันไหมหรือว่า
ใกล้ปลูกใกล้กันครับครับ
อ๋อ
เพราะในแปลงแรกของเราเราเก็บลูกได้นานมากประมาณสามสิบหกมีดครับ
ครับ
ครับเราเราไม่ได้รื้อแปลงมันก็จะมีแมลงมีอะไรเราก็ชะล่าใจ
ครับ
โดยที่ว่าประสบการณ์น้อยเดี๋ยวพี่หนึ่งเขาก็บอกกันแหละว่าให้ฉีดคุมฉีดคุมเราก็ จริงๆไวรัสผมแทบไม่รู้จักเลยเพราะว่าผมมือใหม่ ในการที่เราปลูกแปลงแรก
อืมครับ
ครับต้นไวรัสผมก็ยังดูไม่เป็นเลย
ครับ
ครับมีแต่พี่หนึ่งบอกเป็นไวรัสแล้วนะให้ตัดทำลายแล้วก็ตัดทำลาย ครับ
ครับผม อ๋อ
เราก็จะเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาโอ้ถ้าเราเจอเราต้องรีบเลยรีบตัดทำลายคุมแมลงให้อยู่ครับ
ครับ อาจารย์หนึ่งอย่างแปลงของน้องเบียร์เนี่ยอย่างแปลงนี้คือแปลงที่สี่ใช่ไหม
ครับผม
ความแตกต่างจากสามแปลงเนี่ยเป็นยังไงพี่
อ่าแปลงนี้หนาวมานะครับ
ครับ
อืม
ถ้ามันไม่อ่าเจอหนาวในสองช่วงที่แตงยังเด็ก
ครับ
ครับ
แตงนี้จะโตขึ้นกว่านี้นะครับ อย่างน้อยก็ไปอีกประมาณฟุตหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ครับ
จากที่เจอช่วง ฤดูหนาวมาชะงัก
ครับ
อื
แต่หลังจากที่เราจับจังหวะได้แล้วฤดูหนาวหมดพอดีนะครับ
ม ครับ
น้องแตงอายุ ยี่สิบสอง วันผ่านไปนะครับ
ครับ
ก็ การวิวัฒนาการของแตงมัน พุ่ง ก็คือพุ่งตัว แล้วก็เป็นไปได้อย่างปกติตามตามวัยของเขานะครับ
สภาพอากาศ
ตามสภาพอากาศแล้วก็เราก็ให้ปุ๋ยและแก้ไขเรื่องการปุ๋ยให้ปุ๋ยให้น้ำให้มันพอเพียงแล้วก็ให้สม่ำเสมอ
อ๋อ ครับ
มันก็เลยเห็นตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันเนี่ยครับมันถือว่าสวย
ครับ
อ๋อ
ครับผม
จะสุดค้างแล้วครับ
เนาะถือว่าสวยงามมากเลย
ครับผม
สวยนะ
นะครับ
สิบวันก็คงจะสุดค้างแล้วครับ
ครับ ครับ
มีที่สิบ
ครับ
เออ
และอย่างบ่าวยุทธที่มองเห็นนี่น้องเบียร์
อ่าฮะ
ครับ
ทำไม ดอกสีเหลืองมันเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs>
มันมันเป็นยังไง
ดอกสีเหลืองนี่ดอกตัวเมียงั้นเลยนะครับเนี่ย
ตัวเมียเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมดอกตัวเมียมันเยอะจังอ่ะมันเกิดจากอะไร
<laughs> เราแปลงเพศอย่างสม่ำเสมอครับ ตั้งแต่พอเริ่มมีใบจริงประมาณ เก้า วัน สิบ วัน แต่แปลงเนี้ย
ครับ
ปกติผมทำกันกับพี่หนึ่งก็จะ เก้า วันครับ แต่แปลงนี้ใบจริงก็ออกมาช้า ก็เลยแปลงเพศที่ สิบ วัน เพราะเจอหนาวเหมือนที่พี่หนึ่งบอกครับ ครับแตงจะโตช้าช่วงนั้น
อ๋อ ถ้าเจอดอกสีเหลืองแล้วดอกตัวเมียเยอะนี่
ครับ
ความรู้สึกของเบียร์เป็นยังไง
โอ้โห ดีใจมากเลยครับ
ดีใจมาก
ครับ ประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด มั้งผมเริ่มมองเห็นแล้วว่ามันเป็นตัวเมียแต่คราวนี้เราก็มาลุ้นเอาว่ามันจะสลัดหรือเปล่า
ครับ
มันจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
อื
ครับ
ม การที่ลูกสลัดเนี่ยมันมีมีปัจจัยอะไรบ้าง
ก็หลายปัจจัยเลยครับ ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำทั้งอะไรแล้วก็แล้วก็ฝนก็มีส่วนครับ
อ๋อ
ครับอย่างอย่างแปลงแปลงนี้ก็เจอเจอฝนหลงฤดูมาหน่อยนึง ครับ
อ๋อเหรอ
มองดูก็จะมีผลมีมีสลัดมีลูกสลัดบ้างครับใน
มีมีให้เห็นไหม
เอ่อ
มีให้เห็นไหมอยากรู้ว่าลูกสลัดเป็นยังไง ไหนพี่น้อง
เบียร์เด็ด
เนี่ย
มาดูกัน
มาเลยก็ได้
เนี่ยเนี่ยครับ
ไหนไหน
มันจะดำๆ
ครับ
อ๋อนี่เหรอ
ตัดมาเลยก็ได้น้องนะ
ใช่ครับ ครับ เพราะว่าเขา
อ๋อเนี่ยนะ
สีเขาจะเปลี่ยนนะ
ครับ
อืมนี่คือลูกสลัด
ใช่ครับ แล้วคราวนี้ก็ค่อยๆเหลืองๆมาอย่างนี้ในลูกนะครับ แล้วก็แล้วก็หลุดเลย
ครับอย่างเมื่อสักครู่นี้น้องเบียร์บอกว่ามันมีหลายปัจจัยอย่างปัจจัยเนี้ย
ครับ
เราคิดว่ามันเกิดจากอะไร
อันนี้เราคิดว่าน่าจะเจอฝนครับ
เจอฝน
ใช่ครับ
สองวันที่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ ตก
อ๋อเหรอ
ตกมาค่อนข้างที่จะหนัก นี่ชุ่มหมดเลยนะครับ ยังไม่แห้งเลย
เออดินชุ่มเลยพี่น้องนี่
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์หนึ่งก่อนว่า พี่หนึ่งถ้าเกิดเจอลูกสลัดแบบนี้ที่เกิดสาเหตุที่มันเกิดจากฝนแล้วเราไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
แบบนี้พี่น้องต้อง ต้องแก้หรือว่าควรเพิ่มอะไรเป็นเป็นพิเศษพี่หนึ่ง
ก็ตอนนี้ อ่าฝนหลงฤดูเริ่มมาเราเราต้องตามอุตุกรมอุตุหน่อยนึง
ครับ
อ่าเราก็ต้องเตรียมตัวคือเป็นวิธีป้องกัน หรือวิธีแก้ไขปัญหาก็คือต้องเพิ่มแคลเซียมโบรอนในช่วงนี้หน่อยนึงก่อนที่โดนฝน
อ๋อ ครับ
หรือว่าโดนฝนแล้วก็ฉีดนะครับ ปัญหามันจะลดลง ไม่ใช่ว่าไม่ร่วงนะร่วง แต่จำนวนปริมาณของฝนอ่ะก็เอ่อการร่วงจะน้อยลงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ผลกระทบก็จะลดลงตาม แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ครับ
นะครับ ก็เพิ่มแคลเซียมโบรอนในช่วงนี้ที่โดนฝน
ครับ
ถ้าว่าดูกรมอุตุว่าฝนจะมาพาดผ่านใกล้หรือไกลนะครับมีไว้เราต้องมีอยู่แล้วแคลเซียมโบรอนเราเพิ่มปริมาณนิดนึงนะครับในช่วงนี้
อ๋อ ครับ ครับ แล้วพี่หนึ่งถามต่อแล้วส่วนที่มัน มันดอกเหี่ยวแล้วก็หลุดร่วงแล้วเนี่ยกลีบดอกเขาหลุดร่วงแล้วเนี่ยอันนี้คือแคลเซียมโบรอนเนี่ยมันสามารถเข้าไปช่วยไหมหรือว่าอันนี้เราต้องปล่อยเลย
อ่าอันนี้ไอสำหรับลูกที่นะน้องเบียร์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ย
อ่าก็คือเขาร่วงแล้วเตรียมตัวร่วงแล้วแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วครับ
ร่วงแล้ว อ๋อ
ก็คือต้องปล่อยไปตามสภาพ เราก็คงรักษาไอ้ลูกที่ยังอยู่นะครับ
อ๋อ
ที่ดอกยังสมบูรณ์ยังเบ่งยังบานหรือว่ายังไม่บานเนี่ย
ครับ
ก็คงรักษาไว้นะเพื่อ
อืม
อ่าจะได้มีจำนวนลูกดกอย่างของแปลงน้องเบียร์เนี่ยลูกเขาดกมาก
ครับ ใช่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 
นะครับ มีข้อตาหนึ่งมีทุกข้อตาแล้วข้อตาหนึ่งมีสองลูกหรือสามลูก
ครับ
ครับ
แล้วยังมีถึงหนวดก็ยังมีลูก
เอามีด้วยเหรอ
มีนะเดี๋ยวก็อาจจะเอาไปให้ท่านชมดูเดี๋ยวเขาว่าเราโม้อีกนะครับ
ครับ
มีแถมหนวดก็มีลูก
หนวดก็ออกลูกได้ด้วยเหรอพี่
ใช่ใช่
นอนออกลูกด้วย
ก็เห็นแล้วครับตอนนี้ไม่เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวยุทธก็ภาพประกอบให้ท่านชมทางบ้านดูแล้วกัน
ครับ อย่างนี้เนี่ยพี่หนึ่งถ้าเกิดว่าดอกเขาเยอะอย่างนี้เนี่ยควรที่จะเพิ่มแคลเซียมโบรอนไหมพี่สมมุติว่า
ก็
อ่า อาจจะยังไม่
อ๋อยังไม่โดนฝนนี่เอาให้ปริมาณปกติไปก่อน
ไม่โดนฝน อ๋อปกติไปก่อน
ครับผมเราเราให้ปริมาณน้ำที่สมบูรณ์นะฮะก็คือพอดีไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปเนาะเพื่อป้องกันดอกร่วง
อืม ครับ ครับ
ลาก
แล้ว นะครับ การให้ปุ๋ยก็ต้องให้อย่างเพียงพอนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถ้าปุ๋ยไม่เพิ่มไม่เพียงพอสะบัดแน่
ครับ อ๋อ ครับผม
และปุ๋ยที่มีตัวหน้าเยอะๆนะครับไนโตรเจนสูงๆเราก็ควรจะลดลง
ครับ
นะครับอ่าถ้ารู้ว่ามีฝนมาเพราะว่าในตัวไนโตรเจนในอากาศในน้ำฝนมีค่อนข้างสูงถ้าในตัวไนโตรเจนในอากาศมีสูง
ครับ
โอกาสร่วงมีอีกนะครับเราก็
นี่
ต้องควบคุมเรื่องปุ๋ยที่เราให้ด้วยนะครับ
ครับผมนี่พี่น้องก็เอาปัญหาที่เจอต่อหน้ามาให้พี่น้องได้ดูแล้วก็เอาวิธีการแก้ไขป้องกันความรู้จากเกษตรกล้วยๆหรืออาจารย์หนึ่งมาให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปด้วยอย่างน้องเบียร์ก็ทำแปลงที่สี่เนาะ
ครับ
อ๋อนี่คือความสมบูรณ์อ่ะ อย่างแปลงของเราอ่ะ น้องเบียร์คิดว่าผลผลิตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มองไว้ประมาณสักเท่าไหร่ครับนี่
อ่า ผมคิดว่ามันก็น่าจะได้พอประมาณพอสมควรเลยแหละครับ
พอสมควรเนาะ
เนี่ยครับยังไม่ได้ตั้งเป้า
เออพี่ว่าประมาณสัก สามสามตันขึ้นนะ
น่าจะได้ไหมครับพี่ยุทธ
เกินครับเกิน
เกินเหรอ
เกินเกิน
สามตันขึ้นไง
อ่าอ่าใช่ใช่เอาเดี๋ยวผมมาให้เยอะอีกหน่อยนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันเนาะ
เออใช่นะครับ
ครับ
นี่พี่น้อง ไม่ใช่ว่ามือใหม่ก็ ไม่ใช่ว่ามือใหม่ทำไม่ได้นะมือใหม่ก็ทำได้แล้วก็เรียนรู้จากแปลงแรกจนถึงแปลงที่สี่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะครับ อ่า
สองฤดูผ่านไปแล้วพี่ยศ
ครับผม
ใช่ใช่
สำหรับน้องเบียร์เนาะ
อืม
ครับ
ฤดูฝนมาก็ฤดูหนาวแล้วครับ
ครับ
ครับ
แล้วมีอะไรอยากบอกพี่น้องไหมสำหรับมือใหม่ที่ปลูกแตง
ก็ให้ ถ้าเกิดทำจริงๆเราก็ควรจะมีเวลาแล้วก็ทุ่มเทดูแลเขาอะครับ
ครับ
ครับเริ่มเริ่มจากปลูกน้อยๆก่อนนะครับ
ครับ
จากปลูกเยอะนี้สำหรับผมนี่ผมก็ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย ครับแปลงแรกไม่ได้ปลูกเยอะขนาดนี้
อ๋อ ครับ
นี่ก็ ถ้าขนาดนี้ผมก็ยังยังสำหรับตัวผมเองผมก็คิดว่าเยอะไปหน่อย นี่เดี๋ยวจะเอาไม่ทันแล้วครับเนี่ย
อืม ครับ
เราทำยี่สิบสองร่องเยอะไปหน่อยแปลงแรกเราปลูกสิบ
ถ้าให้พอดีอ่ะ
ครับ
ถ้าให้พอดีน้องเบียร์ว่าประมาณเท่าไหร่
ผมคิดว่าสักสิบหก สิบหกร่องในในสำหรับของของผมนะครับที่ผมสามารถดูแลทันในสี่สิบเมตรอะสักสิบหกร่อง
สิบหกร่อง ครับผม
ครับ
นี่ก็เป๊ะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะพี่หนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ต้องการอยากปลูกแตง
ครับ
แล้วรายได้ เบียร์ว่าการปลูกแตงเนี่ยมันมันตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์นะครับสร้างรายได้ได้ดีมากเลยครับ
ครับ
ถ้าถ้าเราเราเราทำให้มัน ให้ให้มันให้มันได้ครับให้ได้ให้ได้ต้นประมาณเนี่ยครับก็จะได้รายได้ดีมากเลย
ครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคาโลเท่าไหร่
แตงตอนนี้อ่าถ้าผมส่งอยู่แถวแถว
ที่บ้านเรา
แถวแถวบ้านเราเกือบประมาณประมาณยี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ครับเฉลี่ยนะครับ
ครับ
ครับเพราะว่ามันก็จะมี
ไม่ไม่ต่ำกว่านี้
ครับ
อื
ใช่
ม นะครับ
ก็จะเป็นไซส์สวยนะพี่ยุทธนะ
ครับ
อ่าไซส์ที่เราเก็บกันเมื่อกี้ให้น้องเบียร์เก็บกันเมื่อกี้เป็นไซส์สวยมาตรฐาน
ครับ
ครับผมโลละยี่สิบห้าพี่น้องก็นี่แหละฮะมันก็เป็นรายได้ที่
ครับ
อ่า
เขาเรียกว่าพืชระยะสั้นที่สามารถสร้างรายได้
ครับ
ให้มันเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วย
ครับ
นะครับผม โอเคพี่หนึ่งมีคำถามอะไร สำหรับเจ้าของสวน
ก็ หลังจากนี้ครับว่าเห็น ยี่สิบสองร่องน้องน้องเบียร์บอกว่าอ่ามันเยอะไปหน่อย
ครับ ครับ ครับ
แล้ววิธีแก้ถ้ามันเยอะไปหน่อยของน้องเบียร์จะแก้ไขอย่างไรครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ใกล้ถึงนี้
แก้ไข อ่าใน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 แปลงนี้ใช่ไหมครับ
ในแปลงนี้เลยครับ
ตอนนี้ก็ต้องเรียกคนเข้ามาช่วยครับ
อ๋อเพิ่ม
ให้ลูกน้องให้คนเข้ามาช่วยแล้ว
อืม
เพิ่มจำนวนอ่าคนเก็บ
ใช่ครับ
อ่าคนมัดยอดเนาะที่สำคัญ
ใช่ครับตอนนี้ก็จะมีลูกน้องมัดยอดอยู่ครับ จะมีช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นจะมีชุดหนึ่งเดี๋ยวมามัดตอนมืดๆครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีเยอะเลย
ครับ
วันสี่ห้าคนนะพี่น้องมาช่วยนะครับไม่งั้นไม่ทันเนาะ
อ่า
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
บ้านสวนบุญยืนเจ้าของแตงกวา
ครับ ครับ
นะครับผมสวยๆงามๆที่
ครับ
มานำเสนอกับพี่น้องแล้วก็ขอบคุณอาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยๆที่ให้ข้อมูลสำหรับพี่น้องด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับเช้านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
เบียร์สวัสดี
ค
ับ
ครับสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ